สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์กิตติพงศ์ วัฒนะ เป็นแพทย์ด้านระบบทางเดินปัสสาวะและเพศที่มีประสบการณ์การรักษาคนไข้มากกว่า สามสิบห้า ปี วันนี้ผมอยากมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะอายที่จะถาม แต่สำคัญมากสำหรับสุขภาพของผู้ชาย โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะถ้าผมบอกคุณว่าสาเหตุหลักของปัญหาการทำงานของอวัยวะเพศในผู้ชายอายุมากกว่า หกสิบ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุโดยตรง แต่เป็นเรื่องของการดูแลรักษาเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องกินยาเลย คุณจะเชื่อไหมครับ ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอายุมากแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด ผมอยากเริ่มจากการบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงวันนี้ไม่ได้มาจากความคิดของผมคนเดียว แต่มันมาจากการศึกษาวิจัยทางการแพทย์มากมาย และจากประสบการณ์การดูแลคนไข้หลายพันคนในช่วง สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา ผมเห็นผู้ชายหลายคนที่มาหาผมด้วยปัญหาต่างๆ บางคนมาตอนสายไปแล้ว บางคนไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วปัญหาหลายอย่างป้องกันได้ตั้งแต่ก่อนจะเกิด เรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่หลายคนไม่รู้กันก่อนครับ อวัยวะเพศของผู้ชายนั้นเหมือนกับกล้ามเนื้ออื่นๆในร่างกาย ถ้าไม่ได้ใช้งานเลย มันก็จะเสื่อมไป ผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่นี่คือความจริงทางการแพทย์ครับ เราเรียกภาวะนี้ว่า penile atrophy หรือการฝ่อของอวัยวะเพศ ตอนที่เราอายุยังน้อย ร่างกายจะมีกลไกธรรมชาติที่ช่วยดูแลสุขภาพของอวัยวะเพศ นั่นคือการแข็งตัวตอนกลางคืนที่เราไม่รู้ตัว แพทย์เรียกว่า nocturnal erections การแข็งตัวแบบนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะมันทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อ ทำให้ออกซิเจนไปถึง และรักษาสภาพของเนื้อเยื่อให้ทำงานได้ปกติ แต่พอเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ การแข็งตัวตอนกลางคืนนี้จะลดลงเรื่อยๆ บางคนที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ก็จะยิ่งลดลงมากขึ้น และนี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา เพราะเนื้อเยื่อไม่ได้รับเลือดเลี้ยงเหมือนเดิม มันก็เริ่มเสื่อมสภาพ ข่าวดีก็คือปัญหานี้สามารถป้องกันได้ทั้งหมดครับ แล้วมันป้องกันยังไงเนี่ยคำตอบคือการรักษาการไหลเวียนของเลือดให้สม่ำเสมอ และวิธีที่ง่ายที่สุดที่ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องไปหาหมอ ก็คือการช่วยตัวเอง หรือที่เราเรียกกันว่า masturbation นั่นเองครับ ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกอึดอัดกับหัวข้อนี้โดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยของเรา เรามักจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องแบบนี้กันตรงๆ แต่ในฐานะแพทย์ที่ดูแลคนไข้มานาน ผมอยากบอกว่านี่คือเรื่องสำคัญของสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย มันเหมือนกับการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี หรือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งานวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้นพบว่า ผู้ชายที่ช่วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มีอัตราการเกิดปัญหาสุขภาพทางเพศน้อยกว่าผู้ชายที่ไม่ได้ทำเลย โดยเฉพาะเรื่องการฝ่อของอวัยวะเพศ และการสูญเสียความยาวหรือขนาด ผมเคยมีคนไข้คนหนึ่งมาบอกว่า หมอครับ ทำไมของผมมันสั้นลงกว่าเดิมเหรอ นี่ไม่ใช่จินตนาการนะครับ มันเกิดขึ้นจริงถ้าไม่ได้ดูแล มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายบ้าง เวลาที่เลือดไม่ได้ไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะเพศเป็นประจำ เนื้อเยื่อที่นั่นจะขาดออกซิเจน พอขาดออกซิเจนนานๆเข้า มันก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง เนื้อเยื่อที่ควรจะยืดหยุ่นได้ มันจะค่อยๆแข็งตัวขึ้น กลายเป็นเนื้อเยื่อพังผืด หรือที่เราเรียกว่า fibrotic tissue พอเป็นแบบนี้ก็เกิดปัญหาตามมาหลายอย่างครับ อย่างแรกคือขนาดจะเล็กลง อันนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึก การศึกษาพบว่าผู้ชายที่ไม่ได้มีกิจกรรมทางเพศเป็นเวลานาน อาจจะสูญเสียความยาวได้ถึง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ซึ่งสำหรับหลายคนมันมีผลต่อความมั่นใจมากทีเดียว ปัญหาที่สองคือ ความสามารถในการแข็งตัวจะลดลง เพราะเนื้อเยื่อที่กลายเป็นพังผืดแล้วมันไม่สามารถขยายตัวได้เหมือนเดิม แม้ว่าคุณจะมีอารมณ์ทางเพศ แม้ว่าระดับฮอร์โมนจะปกติ แต่อวัยวะเพศก็อาจจะแข็งไม่เต็มที่ หรือแข็งได้ไม่นาน ปัญหาที่สามคืออาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า Peyronie's disease ซึ่งเป็นการเกิดเนื้อเยื่อพังผืดบริเวณใดบริเวณหนึ่งโดยเฉพาะ ทำให้อวัยวะเพศโค้งงอผิดปกติตอนแข็งตัว บางคนอาจจะเจ็บปวดด้วย ซึ่งภาวะนี้รักษายากครับ ถ้าป้องกันก็ดีกว่า ตอนนี้คุณอาจจะถามว่า แล้วต้องทำบ่อยแค่ไหน คำตอบคือไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ แต่จากประสบการณ์การรักษาและจากงานวิจัยการมีกิจกรรมทางเพศหรือการช่วยตัวเอง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ถือว่าเป็นความถี่ที่ดีสำหรับการรักษาสุขภาพของอวัยวะเพศ มันไม่ได้หมายความว่าต้องมากเกินไป แต่ก็ไม่ควรจะนานเกินไปจนเนื้อเยื่อไม่ได้รับเลือดเลี้ยงเลย บางคนอาจจะบอกว่าหมอครับ ผมไม่มีอารมณ์แล้วล่ะ นี่คือความเข้าใจผิดที่พบบ่อยครับ การช่วยตัวเองเพื่อสุขภาพไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ทางเพศสูงมากก็ได้ มันเหมือนกับการออกกำลังกาย บางทีเราก็ไม่ได้อยากออกกำลังกายเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่ามันดีต่อสุขภาพก็ต้องทำ เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงคือเรื่องความสะอาด นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม โดยเฉพาะผู้ชายอายุมากขึ้น ผิวหนังของเราจะบอบบางขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันก็ทำงานช้าลง ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ไม่เร็วเหมือนเดิม และแผลก็หายช้าลง ถ้าไม่ดูแลความสะอาดให้ดี มันอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ เช่น การอักเสบของหัวองค์กร หรือที่เราเรียกว่า Balanitis ซึ่งถ้าเกิดบ่อยๆ และไม่ได้รักษาอย่างถูกวิธี ในระยะยาวมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคร้ายแรงได้ด้วย การดูแลความสะอาดที่ดีนั้นง่ายมากครับ ก่อนและหลังการช่วยตัวเองควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ ล้างอวัยวะเพศให้สะอาดด้วยน้ำอุ่นและสบู่อ่อนๆ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้เข้าสุนัตต้องดึงหนังหุ้มปลายขึ้นมาล้างให้สะอาดด้วย เพราะบริเวณนั้นมักจะสะสมสิ่งสกปรกและเชื้อโรค หลังจากเสร็จแล้วก็ต้องล้างให้สะอาดอีกครั้งและเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด อย่าปล่อยให้เปียกชื้นเพราะเชื้อราชอบที่เปียกชื้น ถ้าคุณใช้สื่อหล่อลื่น ควรเลือกชนิดที่เป็นน้ำหรือ water based lubricant เพราะล้างออกได้ง่าย ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวหนัง มาคุยกันต่อเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นั่นคือ เรื่องที่คุณนอนหรือที่เราเรียกกันว่า อะไรที่คุณสวมหรือไม่สวมตอนกลางคืน บางคนอาจจะแปลกใจว่ามันเกี่ยวอะไรกันด้วย แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวครับ การนอนโดยไม่สวมกางเกงในหรือสวมกางเกงในที่หลวมสบาย มันช่วยให้อวัยวะเพศได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ร้อนอบอ้าว ไม่กดทับจนเกินไป การศึกษาพบว่าสภาพแวดล้อมที่ร้อนเกินไปไม่ดีต่อสุขภาพของอวัยวะเพศและการผลิตอสุจิ นอกจากนี้การไม่กดทับหรือรัดแน่นเกินไปยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นด้วย ผมแนะนำให้คนไข้หลายคนว่า ถ้าจะสวมกางเกงในตอนนอนก็ให้เลือกชนิดที่หลวมสบาย ทำจากผ้าฝ้ายที่ระบายอากาศได้ดี หลีกเลี่ยงผ้าสังเคราะห์ที่ไม่ระบายอากาศ เอาละครับ ตอนนี้มาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนกังวลใจ นั่นคือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำมากเกินไป นี่คือคำถามที่ผมได้ยินบ่อยมาก คำตอบคือความพอดีคือสิ่งสำคัญครับ การช่วยตัวเองเป็นสิ่งที่ปกติและมีประโยชน์ แต่ถ้าทำมากเกินไปจนรบกวนชีวิตประจำวัน หรือทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ มันก็ไม่ดีแน่นอน สัญญาณที่บอกว่าอาจจะมากเกินไปคืออะไร ถ้าคุณรู้สึกเจ็บ ระคายเคือง ผิวหนังบาดเจ็บ หรือรู้สึกว่ามันกระทบต่อชีวิตประจำวัน เช่น ไม่มีเวลาทำสิ่งอื่น หรือหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน มันก็อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องปรึกษาหมอ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ สอง ถึง สาม ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ถือว่ามากเกินไปแต่อย่างใด มาคุยกันถึงประโยชน์อื่นๆที่หลายคนไม่รู้นะครับ นอกจากจะช่วยรักษาสุขภาพของอวัยวะเพศแล้ว การช่วยตัวเองยังมีผลดีต่อสุขภาพโดยรวมอีกหลายอย่าง อย่างแรกคือช่วยให้นอนหลับดีขึ้น หลังจากถึงจุดสุดยอดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่น โปรแลคติน และออกซิโตซิน ทำให้หลับง่ายขึ้น หลับสนิทขึ้น สำหรับผู้ชายสูงอายุที่มักจะมีปัญหาการนอนไม่หลับ นี่อาจจะเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยได้ ประโยชน์ที่สองคือ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล การมีอารมณ์ทางเพศ และการถึงจุดสุดยอดนั้น ช่วยให้สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีความสุข บางคนบอกว่าหลังจากทำแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เครียดน้อยลง นี่ไม่ใช่จินตนาการ แต่เป็นกระบวนการทางเคมีในสมองจริงๆ ประโยชน์ที่สามคือช่วยรักษาระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน การมีกิจกรรมทางเพศเป็นประจำ ช่วยกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญสำหรับผู้ชาย ไม่ใช่แค่เรื่องเพศ แต่ยังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กระดูก อารมณ์ และพลังงานในชีวิตประจำวันด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์จากประสบการณ์การรักษาคนไข้คือ เรื่องของความมั่นใจและเอกลักษณ์ของผู้ชายสำหรับผู้ชายหลายคน โดยเฉพาะผู้ชายสูงอายุ การสูญเสียความสามารถทางเพศ มันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพ แต่มันกระทบต่อจิตใจและความรู้สึกถึงตัวตนอย่างมาก มีคนไข้คนหนึ่งบอกผมว่า หมอครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมาก การดูแลสุขภาพทางเพศไม่ได้เป็นแค่เรื่องของร่างกาย แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ความมั่นใจ และความรู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ การรักษาความสามารถทางเพศไว้ได้ มันช่วยให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นตัวเรา ยังมีพลังชีวิต ยังมีความสามารถ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นเหมือนตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่หมายความว่าเรายังสามารถเชื่อมต่อกับตัวเองและความเป็นผู้ชายของเราได้ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือการสื่อสารกับคู่ครองสำหรับผู้ชายที่มีคู่ครองอยู่ การพูดคุยเรื่องนี้อาจจะอึดอัด แต่มันสำคัญมากครับ หลายคู่มีปัญหาเพราะไม่กล้าพูดคุยกัน ทั้งสองฝ่ายต่างเก็บกด ต่างคิดไปเอง การช่วยตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักคู่ครอง หรือคุณไม่พอใจในเพศสัมพันธ์ มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพเหมือนกับการออกกำลังกาย คู่ครองควรเข้าใจและสนับสนุนกัน ถ้าจำเป็นก็อาจจะปรึกษาหมอหรือนักจิตวิทยาร่วมกัน มาคุยกันถึงเรื่องอาหารเสริมกันบ้างนะครับ มีคนไข้หลายคนถามผมเรื่องอาหารเสริมต่างๆ ที่อ้างว่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ผมอยากจะบอกว่าไม่มียาวิเศษครับ แต่ก็มีบางอย่างที่อาจจะช่วยได้ L-Arginine เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ร่างกายใช้ในการผลิตนิตริกออกไซด์ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว การศึกษาบางชิ้นพบว่า L-Arginine อาจช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะรับประทานควรปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะถ้าคุณมีโรคประจำตัวหรือกินยาอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆที่สำคัญ เช่น วิตามินดี สังกะสี แมกนีเซียม ที่มีผลต่อระดับฮอร์โมนและสุขภาพโดยรวม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการกินอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และดูแลสุขภาพโดยรวม การออกกำลังกายก็สำคัญมากครับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น เดิน วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน มันช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดโดยรวม ซึ่งก็มีผลดีต่อการไหลเวียนไปยังอวัยวะเพศด้วย การออกกำลังกายกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารหรือที่เรียกว่า Kegel exercises สำหรับผู้ชายก็มีประโยชน์มาก มันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่รองรับอวัยวะเพศ ช่วยให้ควบคุมการแข็งตัวได้ดีขึ้น และยังช่วยในเรื่องการควบคุมปัสสาวะอีกด้วย การทำ Kegel exercises ไม่ยากครับ คุณลองจินตนาการว่ากำลังปัสสาวะแล้ว พยายามหยุดกระแสปัสสาวะ กล้ามเนื้อที่คุณใช้เพื่อหยุด นั่นแหละคือกล้ามเนื้อที่เราต้องฝึก ให้กระชับกล้ามเนื้อนั้นค้างไว้ ห้า วินาที แล้วคลายทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งวันละ สาม เศษทำเป็นประจำจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการเลิกสูบบุหรี่ ถ้าคุณยังสูบบุหรี่อยู่ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรทำเพื่อสุขภาพทางเพศของคุณ บุหรี่ทำลายหลอดเลือด ทำให้การไหลเวียนของเลือดแย่ลง และเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาการแข็งตัว การศึกษาพบว่าผู้ชายที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยง เป็น erectile dysfunction สูงกว่าผู้ชายที่ไม่สูบบุหรี่ถึง สอง เท่า การดื่มแอลกอฮอล์ก็เช่นกัน ดื่มมากเกินไปไม่ดีต่อสุขภาพทางเพศ ถ้าจะดื่มก็ควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่เกินวันละ หนึ่ง ถึง สอง แก้ว และไม่ใช่ทุกวัน การควบคุมโรคประจำตัวก็สำคัญมากเช่นกัน ถ้าคุณเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ การควบคุมโรคเหล่านี้ให้อยู่ในระดับที่ดีจะช่วยรักษาสุขภาพทางเพศของคุณไว้ได้ กินยาตามแพทย์สั่ง ตรวจสุขภาพเป็นประจำ อย่าปล่อยปละละเลย สำหรับคนที่เคยผ่าตัดต่อมลูกหมาก หรือมีปัญหาสุขภาพอื่นๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนว่าเหมาะสมที่จะมีกิจกรรมทางเพศหรือไม่ เมื่อไหร่ และมีข้อควรระวังอะไรบ้าง แพทย์จะให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาวะของแต่ละคน ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่า สิ่งที่ผมพูดถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่ใช่เรื่องที่ผิด มันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและคุณภาพชีวิต ผู้ชายทุกคนสมควรได้รับการดูแลสุขภาพที่ดี ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ การแก่ชราเป็นกระบวนการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิต แต่การแก่ชราอย่างมีศักดิ์ศรี การแก่ชราโดยที่ยังดูแลตัวเองได้ดี ยังมีความมั่นใจ ยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า นั่นคือสิ่งที่เราควรมุ่งหวัง ผมหวังว่าสิ่งที่ผมแชร์ให้คุณฟังวันนี้จะเป็นประโยชน์ครับ ถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัย อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์ อย่าปล่อยให้ความอายหรือความกังวลมาขวางกั้นการดูแลสุขภาพของตัวเอง ทุกอย่างที่ผมพูดถึงวันนี้มาจากความห่วงใยและความปรารถนาดี ที่อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีสุขภาพที่ดี มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีจำไว้นะครับว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไป การเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ก็จะมีผลดีในระยะยาว แม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากไหน สิ่งสำคัญคือคุณเริ่มดูแลตัวเอง ขอบคุณครับที่รับฟังผมในวันนี้ ขอบคุณที่ให้เวลากับผม และขอบคุณที่คุณให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเอง นั่นคือการลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณให้ดีนะครับ ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีความมั่นใจในทุกๆวันของชีวิตครับ